เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย ไม่ต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
เฮ้ยผมเอง Blippi ครับ ดูด้านหลังผมสิ ว้าว สีน้ำเงินอมเหลืองนั่นคือเครื่องบิน เฮ้ยเย้ ผมทำท่าเหมือนเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ยวู้ฮู้ ผมชอบเครื่องบินมากเลย แต่ว่าวันนี้เอาละผมมาพิพิธภัณฑ์การบินซีแอตเทิลวอชิงตันครับ วันนี้คุณกับผมจะมารู้จักกับเครื่องบินกัน เย้ ไปกันเลย โอ้สวัสดีครับ <laughs> ขอต้อนรับสู่สายการบิน Blippi วันนี้บินไปไหนดีครับ ว้าว เป็นปลายทางที่เยี่ยมมากเลย ไปทำธุระหรือว่าพักผ่อนครับเนี่ย <laughs> เยี่ยมเลย เอาละไหนดูสิ เช็คอินแล้ว มีกระเป๋าไหมครับ <laughs> โอเค เรียบร้อยอู้ขอบคุณนะครับ <laughs> วางกระเป๋าลงบนตาชั่ง เอาละน้ำหนักไม่เกินที่กำหนด งั้นเอาไปวางบนสายพานลำเลียงแล้วกัน เรียบร้อย <laughs> เที่ยวให้สนุกนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน น่าสนุกแบบนี้ผมไปด้วยได้ไหมอะ <laughs> เจ๋งเลย <laughs> เอาละ เรียบร้อย ผมได้บัตรโดยสารมาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปหานะ ว้าว ได้เที่ยวด้วยกันตื่นเต้นที่สุดเลย เฮ้ย ต้องเดินผ่านระบบความปลอดภัยก่อนนะ โอ้โอ้ โอ้ได้ยินไหมโอ้แปลว่ามีบางอย่างที่ห้ามเอาเข้ามาด้วยอ๋อโอ้นึกออกแล้ว โทรศัพท์มือถือนั่นเอง <laughs> เอาละฝากเอาไว้ตรงนี้ก่อนตามมาสิ เอาละ เรียบร้อย <laughs> พร้อมแล้ว ไปกันเลย ว้าว ดูเครื่องบินนี่สิ โอ้โห นั่นลำตัวเครื่อง ห้องนักบิน หางเครื่องบินอยู่บนนั้นว้าว โอ้โห บินเที่ยวนี้ต้องสนุกแน่เลย เอาละผมวางกระเป๋าคุณไว้ที่นี่แล้วกันนะ อยู่นี่ก่อนนะ <laughs> ว้าว ดูนี่สิ นี่ไง รถบรรทุกน้ำมัน ว้าว อ่านดูสิ น้ำมันเชื้อเพลิง <laughs> เอาละ เอาสายยางมา เติมจนแน่ใจว่าเครื่องบินมีน้ำมันมากพอ เท่านี้ก็เรียบร้อย อ๋อ เสร็จแล้ว เต็มถัง เอาละ ยกมาแล้ว เอาละ อากาศยานเติมน้ำมันแล้ว รัดเข็มขัดกันได้เลย โอเค มาเรามารัดเข็มขัดกันก่อน เรียบร้อยโอเคต่อไปก็ฟังคำแนะนำการใช้เครื่องบินนะครับ <laughs>
สายการบิน Blippi ขอต้อนรับ โปรดเว้นช่องทางเดิน และมองหาทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุด รัดเข็มขัดนิรภัยดูให้แน่ใจว่าแน่นหนา กรณีที่ต้องสวมหน้ากากจะตกลงมาจากข้างบน
เอาละฟังคำแนะนำความปลอดภัยกันแล้วผู้โดยสารนั่งกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมเอาเครื่องบินขึ้นดีกว่า ฮ่าฮ่า ว้าว ดูนี่สิครับว้าวมีมาตรวัดเต็มไปหมดเลยน่ะอู้เอาล่ะบินกันเลย อ่ะว้าว ฮ่าฮ่าเย้ ว้าวดูนี่สิครับเห็นเครื่องบินไหมลำใหญ่มากเลยใหญ่จริงๆผมตัวเล็กกว่าเครื่องบินตั้งเยอะเลยรู้ไหมพวกนี้คืออะไร ใช่ครับ ตรงนี้เราเรียกว่า ปีกเครื่องบินส่วนใหญ่มีสองปีกยื่นไปด้านข้างแต่ไม่ทุกลำนะครับ <laughs> บางลำเยอะกว่านี้ <laughs> ว้าวดูนี่สิเห็นลำตัวของเครื่องบินไหมล่ะครับมันเรียกว่าลำตัวเครื่อง ว้าว เครื่องบินนี้มีไว้บรรทุกผู้โดยสารและขนส่งพวกเขาจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งซึ่งก็เหมือนกับนั่งรถหรือว่าเรือหรือจักรยานแต่ว่าเร็วกว่ากันเยอะว่าแต่จำได้ไหมผมบอกว่าเครื่องบินลำใหญ่มากๆเลยล่ะครับนี่ตามผมมาสิครับมีเครื่องบินอีกลำให้คุณดูด้วย ลำนี้ไม่ใหญ่มาก ว้าวจำที่ผมบอกว่าลำนั้นใหญ่มากได้ไหมดูลำนี้สิครับ ว้าวใช่ลำนี้ลำเล็ก ว้าวว้าวมันเล็กกว่าเมื่อเทียบกับลำนั้นแต่ผมว่ามีลำที่เล็กกว่านี้อีกนะครับดูสิมันมีสีอะไรบ้าง ใช่สีแดงสีขาวและสีน้ำเงินถูกต้องครับ <laughs> โอ้แล้วรูปร่างของมันล่ะครับ โอ้ ใช่เหมือนกับรูปดาวเลยว้าวดูลำนี้เหมือนจะบินเร็วมากว้าว ว้าวดูสิครับเครื่องยนต์นี้ติดตั้งไว้กับอากาศยานแต่ไม่ได้หุ้มไว้ด้วยอะไรเลยอะ ว้าวมันใหญ่มากๆดูสิเทียบกับผมแล้วมันใหญ่แค่ไหน เห็นในเครื่องยนต์นี่ไหมมีสายมีท่อร้อยเต็มไปหมดเลย โอ้ยตายอากาศเข้าทางด้านนี้ถูกบีบอัดจนระเบิดแล้วก็ตูม ว้าวล้อยางเส้นใหญ่มากมีต้องสองล้อด้วยนะ เราอยู่ที่ด้านหน้าของเครื่องครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าดูว่าข้างหลังมีกี่ล้อกันนะ ว้าวเห็นนั่นไหมครับ ว้าว ข้างหลังมีล้อตั้งหลายล้อน่ะ ว้าว เครื่องบินลำนี้หนักมากแน่ๆเลย ถึงได้มีล้อตั้งมากมายน่ะ ว้าว ดูสิว่าปีกใหญ่แค่ไหน เกิดฝนตกมาผมไม่มีทางเปียกแน่นอนเลย <laughs> ว้าว ดูเครื่องบินลำนี้สิครับ ท่าทางจะบินได้เร็วมากเลย เฮ้ย ลำนี้มีสีอะไรบ้างนะ ใช่ เก่งมากเลย สีน้ำเงิน กับสีเหลืองอีกนิดหน่อย <laughs> เก่งมากครับ ว้าว ดูสิ ลำนี้ใหญ่แค่ไหน ว้าว มีสีอะไรบ้างนะ ใช่ สีขาว สีแดงกับสีเทา ไปหาสีอื่นกันดีกว่าครับ ว้าว ดูเครื่องบินลำนี้สิครับ มีอะไรไม่เหมือนกับเพื่อนบ้าง ใช่ ฝั่งนี้มันมีสองปีกครับ อีกฝั่งก็สองปีกเหมือนกัน ดังนั้นมันมีปีกอยู่สองชุด ซึ่งมันเจ๋งมากๆเลย เอางี้ เรามารู้จักสีของมันกันดีกว่านะครับ เครื่องบินลำนี้มีสีอะไรนะ ใช่ ถูกเพงเลย มีสีเขียว <laughs> เก่งมาก <laughs>
ตัวเรานิดเดียว เปรียบกับมดถ้ามองแบบนกที่บนนั้น และบนเครื่องบิน มีปีกที่ช่วยเราลอยให้พ้นโลกไปกัน เมื่อเสียงเครื่องยนต์คำรามเราหันไปมองดูปีกมัน เราก็จะบอยบินไปจนแต่ขอบฟ้าสีคราม เราจะพุ่งทะลุเมฆเทาๆ เราก็จะบอยบินไปไม่ว่าจะสูงเท่าใด เครื่องบินลอยลองฟ้าสดใส ก็จะบอยบินไป Yeah, yeah. ก็จะบอยบินไป Yeah, yeah. เก็บกระเป๋าเลย เตรียมหนังสือเดินทางและไปผจญภัยด้วยกันนะ รีบและเข็มขัด นิรภัยและขึ้นบินไปพร้อมกับดูวิว เมื่อเสียงเครื่องยนต์มันคำรามเราหันไปมองดูปีกมันเราก็จะบอยบินไปจนแต่ขอบฟ้าสีครามเราจะพุ่งทะลุเมฆเทาๆเราก็จะบอยบินไปไม่ว่าจะสูงเท่าใดเครื่องบินลอยลองฟ้าสดใส ก็จะบอยบินไป Yeah, yeah. ก็จะบอยบินไป Yeah, yeah. ก็จะบอยบินไป
เลย ที่พิพิธภัณฑ์การบินซีแอตเทิลได้รู้จักกับเครื่องบินไปกับพวกคุณนี่สนุกสุดๆเลย ที่พิพิธภัณฑ์การบินซีแอตเทิลวอชิงตัน <laughs> ชอบเครื่องบินกันหรือเปล่าครับ ใช่ ผมก็ชอบครับ มันเจ๋งดีที่ได้บินอยู่บนฟ้า ได้เห็นทั้งลำเล็กและก็ลำใหญ่เลยด้วย ว้าว เอาละต้องปิดรายการกันแล้ว แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ ที่ต้องทำก็แค่สะกดชื่อของผม <laughs> มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะครับ B L I P P I Blippi เก่งมาก เอาละแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
มากันเถอะทุกคนเรียนสนุกสุขสันต์ เรียนรู้เรื่องราวหลากหลายจะต้องร้องให้ดังทั้งใจ